<laughs> เย็นป่ะ
ไม่ยิง ไปกันนาลาลูกกลัวหวีล่นเขารูอ่ะ
อืม ไหนลูกไม่ได้หล่นหรอกลูกมันยาว
อย่าพาเขา
<laughs>
นาลาต้องให้พี่แบบของครั้งที่
เฮ้ยระวังล้มลูก
Sorry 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 sorry
<laughs> อ่านรินทร์ตุ้ม เฮ้ยอย่าเปียกลูก โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ทางนี้นะ
ของนิ้วอีกแล้ว
<laughs> นี่อย่างงี้ ดูเฉยๆที่มันจะถ่ายไม่ได้นะ
ที่เหลือเราจะผักดี โอ้ยนอนดีกว่า
<laughs> นาราเอ้ยเล่นน้ำหรือหวีหัวนะตุ๊กตาเนี่ย เอาไปกระโดดกันปะ
นารินไปชั้นล่าง
ชั้นล่างไหนอะลูก
ไปชั้นล่างไปชั้นล่างแล้วก็
อ่ะปะ
ไปชั้นล่าง ตกปีนขึ้นมาได้
อืมอ๋อโอเค
แต่เราไปข้างล่าง